สวัสดีครับ ผมต้อมธนาพลจาก hantekthailand.com นะครับ ในวิดีโอชุดนี้จะอธิบายวิธีการใช้งานเครื่องมือวัด Hantek รุ่น 2D72 นะครับ ซึ่งเป็นเครื่องมือวัดแบบ 3 in 1 ประกอบไปด้วย Oscilloscope Function Generator แล้วก็ Digital Meter อยู่ภายในเครื่องเดียวครับ ภายในกล่อง Hantek 2D72 จะมีตัว Hantek 2D72 1 เครื่องนะครับ แล้วก็จะมีสายปากคีบ 2 เส้น แล้วก็จะมีอะแดปเตอร์ชาร์จ 1 ชุดนะครับ พร้อมสาย USB-C แล้วก็จะมีสาย Digital Meter นะครับ 1 เส้น แล้วก็จะมีสาย probe สำหรับวัดสัญญาณออสซิลโลสโคปนะครับ 1 เส้น พร้อมด้วยกล่องอุปกรณ์เก็บอุปกรณ์นะครับจำนวน 1 กล่องกันกระแทกนะครับ ภายในเครื่องนะครับก็จะประกอบไปด้วยหน้าจอเป็นแบบ LCD แบบสีนะครับ แล้วตรงนี้ F1 ถึง F4 จะเป็นสำหรับเลือกฟังก์ชันนะครับ การใช้งานต่างๆ ในแต่ละเมนูนะครับ แล้วก็จะมีตัวโหมดการใช้งานที่เราต้องการใช้ ออสซิลโลสโคป ก็จะเป็นปุ่มนี้ แล้วก็จะเป็น Digital Meter นะครับ ก็จะเป็นในโหมดของการใช้งานวัดสัญญาณ Digital Meter แล้วครับ และ AWG ก็คือจะเป็น Waveform Generator นะครับ ที่เราต้องการในการ generate สัญญาณออกมา แล้วก็จะเป็นปุ่มเมนูเลือกเมนูเพิ่มเติมของแต่ละโหมดการใช้งานนั่นเอง เราสามารถตั้งค่า shortcut key ได้ด้วยโดยใช้ปุ่มตรงนี้นะครับ เพื่อการตั้งค่าได้ แล้วก็จะเป็นปุ่มลูกศรเพื่อปรับดูการ zoom in แล้วก็ zoom out การเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะครับสำหรับดูสัญญาณให้ชัดเจนมากขึ้น แล้วก็ปุ่ม Enter สำหรับ Confirm การเลือกเมนูต่างๆ แล้วก็ปุ่ม Trig นะครับ จะเป็นปุ่มการ trig สัญญาณนั่นเอง แล้วก็ปุ่ม Auto จะเป็นการปรับสัญญาณอัตโนมัตินะครับ เพื่อให้ดูได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ปุ่มเปิดปิดการใช้งาน ก็จะเป็นปุ่มนี้ แล้วก็ปุ่มเลือก Channel ที่เราต้องการใช้นะครับ เป็น Channel 1 หรือ Channel 2 แล้วก็ปุ่มปรับเวลา แล้วนี้จะเป็นปุ่มสำหรับ Run และ Stop นะครับ เพื่อดูสัญญาณได้ด้วยนะครับ แล้วด้านล่างนี้จะเป็น connector สำหรับเอาไว้เสียบ connector ประเภทของ Digital Meter นี่เอง แล้วตรงนี้ก็จะเป็นตัว connector สำหรับใช้วัดสัญญาณ ออสซิลโลสโคป แล้วก็ Function Generator นะครับวิธีการเช็คความพร้อมของเครื่องนะครับ เราจะใช้สายปากคีบแบบนี้นะครับ เพื่อเราจะทำการ generate สัญญาณทดลองดูนะครับ แล้วก็จะเป็นสายวัดสัญญาณตรงนี้สายโพบตรงนี้ใช้สายแบบนี้นะครับ เสร็จแล้ววิธีการเช็คเนี่ยเบื้องต้นเนี่ยเริ่มต้นให้เราดูที่สายโผบที่เราใช้นะครับ เราตั้งเป็นที่คูณ1หรือคูณ10นะครับ ให้เราตั้งที่คูณ1ก่อน เสร็จแล้วนะครับ เสียบไปที่ channel 1นะครับ เพราะเราจะทำการเช็คความพร้อมก่อนว่า channel 1 มันใช้ได้ไหมนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยให้เราเข้าไปที่โหมดของ AWG นะครับ Function Gen นะครับ เสร็จแล้วก็ใช้สายปากคีบตัวนี้ไปที่ช่อง Gen Out นะครับ เสียบไปช่อง Gen out เสร็จแล้วก็ใช้ขั้ว สีแดงนะครับ นี่เป็นไง สีดำอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็ดูว่าการตั้งค่าความถี่เนี่ยให้เราตั้งเป็น square wave นะครับ เราก็เลือกเป็นที่ 1 kHz amplitude ที่2 แอมป์ แบบนี้ครับ 2 โวลต์นะครับ อยู่ที่ 2 โวลต์ เสร็จแล้วให้เราไปที่โหมดของ เราต้องสังเกตตรงนี้ครับ ตรงนี้ต้องเป็นสีเขียว หากเป็นสีมืดๆแบบนี้คือ จะไม่ได้มีการปล่อยสัญญาณออกมานะครับ เราให้เป็นสีเขียวนี้ก่อน เสร็จแล้วก็ไปที่สโคปนะครับ สัญญาณที่ได้เนี่ยมันควรเป็น square wave แล้วก็ต้องสวยงามแบบนี้นะครับ หากมันมี สัญญาณไม่สวยแบบนี้อาจจะเป็นที่สายโผล่ต้องดูดีๆว่ามีการตั้งค่าอะไรผิดพลาดหรือเปล่า นะครับ ซึ่งเดี๋ยวอธิบายต่อไปนะครับ ถ้าเกิดสัญญาณของเราเนี่ยเป็นแบบนี้เราก็ใช้ไขควงที่แถมเข้ามานะครับแบบลักษณะแบบนี้นะครับ อยู่ในถุง ให้เราปรับ compensate ก็คือไปที่ช่องนี้นะครับ ที่ช่องนี้ใช้ไขควงปรับเข้าไป นะครับ เราจะเห็นนะครับความเปลี่ยนแปลงเห็นไหมครับ งั้นให้เราปรับสัญญาณให้เป็นรูป square wave สวยๆแบบนี้นะครับ ก็คือจบละวิธีการใช้งานทั้งโพรบแล้วก็เครื่องพร้อมกับใช้งานแล้วครับ การใช้งานฟังก์ชัน scope นะครับ ให้เราใช้ปุ่มคำว่า scope ตัวนี้นะครับ ก็คือกดปุ่มนี้ เสร็จแล้วเราก็จะใช้สายโพรบที่เราต้องการเนี่ยใส่เข้าไปที่ช่องที่ 1 หรือช่องที่ 2 ก็ได้นะครับ แล้วแต่เราจะใช้ว่าช่องไหน ถ้าเราใช้ช่องที่ 1 เราก็ใช้สายโพรบตัวนี้ เสียบเข้าไปนะครับ แล้วก็หมุนล็อก 1 ครั้ง นะครับ แบบนี้ก็จะพร้อมใช้งานตัวฟังก์ชัน scope เรียบร้อยนะครับ สังเกตได้ว่าตัวหน้าจอนี้จะเป็นฟังก์ชันโหมดการใช้งานของ scope นะครับ ต่อไปจะเป็นโหมดการใช้งานฟังก์ชัน AWG นะครับ หรือว่าจะเป็นฟังก์ชัน Waveform Generator หรือฟังก์ชัน Gen เอง เราก็จำเป็นต้องใช้สายโพรบ ที่เป็นปากคีบแบบนี้นะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปที่ช่อง Gen out ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะสามารถ เราเลือกโหมดการใช้งานนี้ก่อน เราก็สามารถใช้โหมดนี้ได้ละ ทีนี้ในโหมดนี้เราสามารถมันจะมีเป็นเขาเรียกว่า arbitrary นะครับ ที่เป็นโหมดที่มัน generate สัญญาณมาให้ตาม รูปแบบของสัญญาณต่างๆ อันนี้จะเป็นตัวอย่างของ square wave ที่มันจะ generate มาให้นะครับ เราสามารถเปลี่ยนได้ เป็นแบบไหนก็ได้ที่เราต้องการนะครับ เป็น sine wave ก็ได้นะครับ เราสามารถเลือกนี้ได้ รวมไปถึงการเลือกความถี่นะครับ ว่าเป็นความถี่เท่าไหร่ นี่จะเป็นตัวอย่างความถี่ที่ 1 kHz เราสามารถเพิ่มก็กดปุ่มนี้ได้นะครับ รวมไปถึง amplitude ว่าต้องการใช้กี่โวลต์ก็ปรับได้นะครับ แล้วก็ หากเป็นเมนูเพิ่มเติมอย่างเช่นการวัด เพิ่ม offset เราก็สามารถปรับได้เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้คือจะเป็นโหมดการใช้งานตัว ฟังก์ชัน Gen นะครับ ต่อไปในโหมดการใช้งานของ Digital Meter นะครับ ให้เรากดที่ปุ่ม DMM ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นหน้าจอสำหรับโหมดการใช้งานโหมดนี้ละดังนั้นเราก็ต้องการจะใช้งานโหมดไหน เราจำเป็นต้องเสียบสายให้ถูกต้องด้วยนะครับ ถ้าเราต้องการวัดกระแสก็ต้องไปเสียบที่ A หรือว่ามิลลิแอมตรงนี้นะครับ แอมหรือมิลลิแอมตรงนี้นะครับ เสร็จแล้ว เราก็ต้องจะเป็นมาเลือกโหมดการใช้งานที่ฟังก์ชัน1ถึง4เนี่ยจะเป็นโหมดเลือกการใช้งานนะครับ ตอนนี้เราใช้ในโหมดของวัด ไฟกระแสตรงนะครับ ก็ใช้โหมดนี้ ถ้าต้องการวัด โอห์มก็ต้องมาเลือกที่โหมดนี้ หากต้องการวัดเสียงบีบว่า short circuit หรือเปล่าก็ต้องมา ใช้โหมดนี้นะครับ แล้วก็จะมีโหมดเพิ่มเติมก็ให้กดที่ F4 ก็จะเป็นการวัดว่า ไฟกระแสตรงอยู่ในช่วงโวลต์หรือว่ามิลลิโวลต์หรือว่าจะเป็น วัดกระแสก็ได้นะครับ ก็วัดกระแสของไฟกระแสตรงก็เลือกโหมดนี้ได้ด้วย แต่ถ้าเกิดเราเลือกโหมดนี้เราก็ต้องไปปรับตรงนี้ด้วยนะครับ ให้ถูกต้อง เราก็จะมีเพิ่มเติมกรณีวัดเป็นไฟกระแสสลับ เราก็สามารถมาเลือกได้ วัด ไฟกระแสสลับว่ากี่โวลต์ก็ใช้โหมดนี้นะครับ หากต้องการใช้วัดกระแสของไฟกระแสสลับใช้โหมดนี้ ถ้าเป็นมิลลิแอม ก็ต้องใช้โหมดนี้ แล้วก็อย่าลืมเสียบให้ถูกช่องด้วยครับก็สามารถวัดได้ทั้งโวลต์แล้วก็วัดกระแสได้ทั้งไฟกระแสตรงและไฟกระแสสลับนะครับต่อไปจะเป็นการตั้งค่าเมนูการใช้งานทั่วๆไปนะครับก็สามารถกดที่ปุ่มเมนูนี้ได้ ก็จะมีตัวเมนูปรากฏขึ้นตรงนี้นะครับ เราสามารถเปลี่ยนภาษาได้ อันนี้ในเบื้องต้นใช้ภาษาอังกฤษนะครับ หรือว่าตั้งค่าเสียงได้นะครับ ให้แบบ off หรือ on ก็ได้ ถ้า off ก็คือมันจะไม่มีเสียงเวลาเรากดนะครับ อันนี้เดี๋ยวตั้งเป็น on นะครับ เราก็สามารถตั้งค่าความสว่างของหน้าจอได้นะครับ ว่าเป็นระดับ1ถึง10 10 คือสว่างมากนะครับ แล้วก็จะเป็น backlight time ก็คือจะเป็นความระยะเวลาของหน้าจอว่าจะให้ติดสว่างตลอดเวลา หรือว่า กำหนดได้ว่า 10 วิแล้วค่อยหน้าจอมืดเพื่อการประหยัดพลังงานนะครับ หรือว่าจะมี เมนู การวัดอย่างอื่นๆ หรือว่าดูว่าตอนนี้เฟิร์มแวร์ของเครื่องเนี่ยอัปเดตเวอร์ชันล่าสุดหรือยังก็ที่ System Info อะไรอย่างนี้นะครับ มี shutdown ด้วยกรณีที่แบบเครื่องตั้งทิ้งเอาไว้นะครับ เราก็สามารถตั้งเวลาได้ว่า 30 นาทีแล้วเครื่องดับไปเลยนะครับแล้วค่อยเปิดใหม่ นะครับ ก็จะเป็นการใช้งานทั่วๆไปนะครับ วิธีการชาร์จแบตเตอรี่นะครับ เราก็สามารถใช้อะแดปเตอร์กับสายชาร์จที่เป็น USB-C ได้นะครับ อันนี้จะเป็นอะแดปเตอร์5โวลต์2แอมป์นะครับ ทีนี้วิธีการเสียบเนี่ยให้เราเสียบที่ USB ฝั่งนี้นะครับ เสียบเข้าไปที่อะแดปเตอร์ เสร็จแล้วเนี่ยเราให้ไปเสียบที่ปลั๊กไฟบ้านของเราก่อนนะครับ หลังจากที่เราเสียบปลั๊กไฟบ้านเรียบร้อยเราค่อยมาเสียบที่ตัวมิเตอร์ ซึ่งช่องที่เราใช้ในการชาร์จเนี่ยจะเป็นช่องที่อยู่บริเวณด้านข้างนี้นะครับ ให้เราแกะตรงนี้ออกมานะครับ เสร็จแล้วก็เข้าไปเสียบได้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ จะรู้สึกแน่นก็สามารถ ชาร์จไฟได้ละ ก็ระยะเวลาการชาร์จ 2 ชั่วโมงก็จะเต็มนะครับ เราสามารถที่จะชาร์จไปได้ด้วย แล้วก็ใช้พร้อมกับการใช้งานเครื่องแบบปกติไปได้ด้วยนะครับ สินค้าของเรานะครับจะรับประกันการใช้งานตลอดอายุเวลา 3 ปีนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าสนใจที่จะต้องการสั่งซื้อเนี่ยสามารถติดต่อได้ที่เว็บไซต์ hantekthailand.com หรือว่าที่ Facebook Page Hantek Thailand ได้นะครับ ขอบคุณครับ